ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว อ่า Nintendo DSi นะครับ อ่า Nintendo DSi สังเกตคือคือจะมี กล้องนะครับตรงนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น DSI แอล แอล นะครับ อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ถ้าของอเมริกาหรืออะไรจะเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็คือรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอจะใหญ่กว่ารุ่น DSi ธรรมดา นะครับ หนึ่ง นิ้ว ก็คือจอมัน DSi มันจะอยู่ สามจุดสองห้า นิ้ว ส่วนตัว แอล แอล ตัวนี้จะอยู่ สี่จุดสองห้า นิ้วนะครับ อ่า ครับ ก็จะมีนะครับปากกานะครับ ให้มานะครับ แล้วก็ตลับเกมนะครับ เสียบตลับเกม อันนี้รุ่นนี้นะเวลาเปิดนะครับ เปิดสองข้างค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่าพวกตระกูลในพวกพับนะครับ มันจะ อ่อนไหวตรงแกนกลางตรงนี้ครับ นี่ครับ ค่อยๆเปิดนะครับ บางคนเปิดเลยตรงแกนกลางแตกครับ นะครับ โดยเฉพาะส่วนมากตอนนี้รู้สึกพวกรุ่นตระกูล ดี เอส แอล นะพวกตระกูลไลท์อะไรพวกนี้ครับ คือวัตถุดิบผมว่ามัน เริ่ม หมดอายุมั้งครับ เพราะว่า ลองซื้อมาสองเครื่องเปิดมาแกนกลาง ถ้าเปิดไม่ดี แตกร้าวทุกครั้งเลยครับ แล้วก็พอร้าวแล้วพลาสติกหลุดออกมา แกนกลางมันพับอย่างเงี้ย มันตั้งไม่ได้นะครับ มันก็เปิดเลย นะครับ อ่ะ ลองเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะมา สอนอามาบอกดีกว่าครับ ว่าตั้งค่าการตั้งค่าของเครื่องนะครับ เพราะว่า เครื่องนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่น ถ้าเป็นเครื่อง ภาษาอังกฤษมันก็ง่าย แต่สำหรับคนที่ซื้อเครื่องญี่ปุ่นมา นี่ครับ การตั้งค่านะครับผม นี่ครับ จะมีหน้านะครับ มีสี่หน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หน้าแรกนะครับ จะมีสองปุ่ม ปุ่มแรกนี่จะเป็นตัว Wi-Fi ครับ เปิดปิด Wi-Fi อันนี้ผมปิดเอาไว้นะครับ ตัวที่สองจะเป็นตั้งปรับแสงนะครับ อันนี้ผมปรับระดับสี่ สูงสุดจะมีหนึ่งถึงห้านะครับ ห้านี่จะสูงสุดสว่าง อันนี้ไม่เอาแค่สี่พอครับ อ่า เนี่ยครับ สามดีกว่า ปุ๊บ โอเคนะครับ ต่อไปหน้าสองนะครับ หน้าสองจะเป็น อ่า การเซต อันแรกนะครับ เป็นโปรไฟล์ครับ โปรไฟล์เรา อ่า เข้ามาก็จะมีอีกสี่ปุ่มนะ ปุ่มแรกจะเป็น ตั้งชื่อ นี่ครับ แจ็คกี้ อันที่สองน่าจะเป็นนามสกุลหรือใส่ที่อยู่หรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้เวอร์เรโทรนะครับ อันที่สามนะครับ จะเป็นตรีมครับ อ่า เนี่ยครับ ผมใส่สีเขียวเนี่ยครับ ปรับได้ อ่ะ เราเลือก อ่า นี่ดีกว่านะครับ โอเคครับ stream ครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ วันเกิดใส่วันเกิดเข้าไป อันนี้ผมไม่ได้ตั้งนะครับ อ่า โอเคครับ ออกมายังอยู่หน้าสองครับ หน้าสองปุ่มที่สองนะครับ อ่า จะเป็นการเซตวันที่นะครับ เนี่ยผมเซตแล้ว อันที่สามจะเป็น อ่า การเซตเวลา นี่ก็เซตแล้วนะครับ อันที่สี่นะครับ จะเป็นนาฬิกาปลุก นี่ครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปหน้าสามนะครับ หน้าสามนะครับ อ่า อันแรกเลยจะเป็นการตั้งค่ารหัสพินนะครับ ซึ่ง อ่า ผมจะไม่เข้าไปกดนะครับ เพราะว่ามันก็ เรื่องเยอะ อันแรกนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นการทดสอบจุด เนี่ยครับ ว่าหน้าจอเรายังตรงไหมกับปากกา ไม่ใช่จิ้มแล้วบางทีมันเหลื่อมนะครับ นี่ครับ ก็ยังโอเคนะครับ เครื่องนี้ โอเคครับ อ่า อันที่สามนะครับ จะเป็นการเซตไมโครโฟน เพราะว่า อ่า จะอัดเสียงหรือว่าบางเกมเนี่ยครับ เนี่ย ไมโครโฟนเห็นไหมครับ ก็คือยังโอเคอยู่เลยครับ เนี่ยครับ เสียงครับ อันที่สี่ครับ จะเป็นการเป็น Wi-Fi setting อันนี้ผมไปปิดนะครับ เขาก็ให้บอกไป อ่า ให้ไปเปิด Wi-Fi ก่อน เข้าไปข้างในก็จะมีให้เซต เซต อ่า Wi-Fi address หรือไม่ก็คือให้เขาจะมีตัวสแกนหา Wi-Fi ครับ ที่เปิดอยู่ ก็ไม่มีอะไรครับ อันที่สี่นะครับ ปุ่มแรกนะครับ จะเป็นตัวอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ นี่ครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็คือเขาจะให้เปิด Wi-Fi เหมือนกัน อันที่สองนะครับ จะเป็นตัวลบทั้งหมด ที่เราตั้งค่าไว้ทั้งชื่อทั้งอะไรนะครับ ก็คือให้กลับไปเหมือนตอนที่ออกมาจากโรงงานนะครับ ก็คือ กลับไปลบทุกอย่างนะครับ เพื่อ setting อ่า ตอนที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ อ่า ครับผม ก็เท่านี้ครับ setting ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็ ต่อไปอันนี้จะเป็นพวกโปรแกรมกล้อง โปรแกรมเสียง อันนี้เราสามารถไปดาวน์โหลดแอป อันนี้จะเป็นโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่ผมใส่เอาไว้ ส่วนมากสำคัญจริงๆ ก็จะมีพวกตั้งค่าเนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ บางคนอาจจะไม่รู้ มันก็ไปกดผิดกดถูก ก็ที่เราตั้งเอาไว้อาจไปโดย โดยเฉพาะหน้าที่สี่ครับ ปุ่มที่สองก็คือ setting ค่าโรงงานเลยนะครับ setting factory ครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนเกมก็เนี่ยครับ เข้าง่ายๆ อันนี้ผมใช้ อาร์ โฟร์ อาร์ โฟร์ นะครับ ก็คือเป็นตลับที่เอาไว้ใส่ Memory Stick พวก เอส ดี Micro Micro เอส ดี Card นะครับ แล้วก็ใส่เกมเข้าไป ก็มีตัวนี้ผมใช้ สิบหก จิก นี่ครับ มันก็จะบอกเลย สิบหก จิก ตัว Micro เอส ดี ครับ เข้าเกม ลงไปเกมไปทั้งหมดก็ ร้อยกว่าเกมครับ ประมาณ เก้าสิบ เกม ร้อย เกมได้ นี่ครับ เยอะครับเกม ดี เอส ก็ไม่ต้องไปหาตลับ ให้เมื่อยตุ้มครับ ก็เล่นได้เลย นี่ครับถามว่าไอ้รุ่น แอล แอล นี่ดีไหมก็โอเคเลยครับ ภาพก็ชัดสวยครับ นี่ครับ เปิดอีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับ โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอจบในการรีวิวเท่านี้นะครับ ก็อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ